ไปดูเรื่องของโจรแสบที่อาศัยจังหวะพระไปบิณฑบาตงัดเข้าไปกุฏิเจ้าอาวาสเอาเงินไป ห้าหมื่น บาทหลบหนีลอยนวลค่ะ กล้องวงจรปิดในวัดนางหงส์ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกบันทึกภาพชายคนหนึ่งเดินอยู่ในวัดช่วงหกโมงเช้าก่อนที่จะย่องเข้าไปในกุฏิพระสมุประทีปทวีผลเจ้าอาวาสวัดนางหงส์แล้วขโมยเงินที่วางอยู่เหนือที่จำวัดจำนวน ห้าหมื่น บาทก่อนหลบหนีไปเจ้าอาวาสวัดนางหงส์เผยว่าช่วงเวลาดังกล่าวออกไปบิณฑบาตกระทั่งกลับถึงกุฏิพบว่าประตูหน้ากุฏิถูกงัดเมื่อเดินเข้าไปในห้องไม่พบเงินสด ห้าหมื่น บาทที่วางไว้จึงไปแจ้งความที่สภ.เมืองนครนายกทั้งนี้คนที่ก่อเหตุไม่ใช่คนในพื้นที่ได้เดินดูลาดเลาก่อนลงมือจากนั้นไปเห็นประตูที่ถูกล็อกก่อนจะใช้ชะแลงงัดกุญแจเข้าไปในกุฏิขโมยเงินซึ่งเจ้าอาวาสวัดนางหงส์ฝากถึงโจรอย่าไปทำแบบนี้กับใครเพราะเงินที่ขโมยไปเป็นเงินที่ญาติโยมนำมาถวายเพื่อปฏิสังขรณ์บูรณะวัดวาอารามค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ